ตัวเองอย่างเดียวไม่มอง สังคมไม่มองสิ่งรอบด้าน ตายเป็นแพก็เป็นแพก็ไม่ระบุ หกหกหกเป็นไง
คือสถานการณ์น้ำนะตอนนี้ก็ของเราก็มีอยู่ในลำน้ำนะฮะที่พร่องไปให้อยู่ในลำน้ำโดยไม่มีผลกระทบนะครับ น่าจะ ไม่มีผลกระทบ หรือมีผลกระทบก็น่าจะไม่มากนะครับเพราะว่าเรา
แล้วแนวโน้มนับจากนี้ปริมาณฝนที่เข้ามาในพื้นที่
คือตามที่ได้รับการเองยังไม่เยอะ นะครับขึ้นมาอยู่ครั้งเดียวนะครับตัวนี้ที่เรามาเยอะนะครับคือตัวลำน้ำมาจากทางท่าบรรทมนะครับ
ทางหลักเลยเนาะ
ใช่ครับ ตอนนี้ซึ่งเป็นการระบายน้ำที่เรา ตัวที่เรามีผลกระทบเนี่ยก็คืออยู่ประมาณโซนนี้
ที่แคบนะ
ของเราเนี่ยมันเยอะประมาณ 5,000 กว่าตารางกิโลเมตรนะครับเพราะฉะนั้นตัว ถ้ามันตกในบ่า
แล้วเจอกี่ในปีนี้จากฝั่งโน้นกับฝั่งนี้ฝั่งไหนเยอะกว่าที่เขาว่า
คือปกติแล้วทางนี้เยอะกว่าอยู่แล้วตัวเมืองเนี่ย ทางห้วยที่ทนเลยมันจะลงมานี่ ตัวลำน้ำเปล่า แต่ว่าตัวลำน้ำเปล่าเนี่ย เนื่องจากว่า ในปีนี้นะครับทางอุตุนิยมวิทยาเนี่ยก็คาดการณ์ว่า จะเกิดสถานการณ์ ลานีญานะครับก็ปริมาณน้ำ ที่จะไหลลงอ่างจะมีปริมาณมากขึ้นนะครับทางโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาลำปาวเราก็เลยได้มีการดำเนินการพร่องน้ำเพื่อรองรับน้ำนะครับที่จะไหลมาในช่วงเดือนสิงหาและเดือนกันยาและตุลาครับ คือในตัวพื้นที่การเกษตรของเราเองนะครับเราก็ต้องเป็นก็ ส่งให้กับพื้นที่การเกษตรประมาณ 300,000 ไร่นะครับโดย ส่งเป็นการส่งน้ำเสริมฝนนะครับเพื่อที่จะมาให้มีปริมาณน้ำเหลือลงไปซ้ำเติมในพื้นที่ลุ่มต่ำหรือน้ำท่วมได้นะครับอันนี้เราก็มีการส่งน้ำเสริมฝนอยู่ส่วนการดูแลพื้นที่ด้านน้ำด้านท้ายน้ำนะครับที่เรามีการระบายน้ำเนี่ยเราก็ได้มีการประกาศแจ้งเตือนไปนะครับว่าเรามีการระบายน้ำเพื่อทำการพร่องน้ำนะครับโดยการระบายของเราเนี่ยจะให้อยู่ในตัวลำน้ำเป็นหลักนะครับซึ่งจะไม่ล้นข้ามในตัวลำน้ำเข้าไปในพื้นที่การเกษตรแต่อย่างไรก็ดีนะครับปริมาณน้ำที่เราระบายลงไปเนี่ยมันอาจจะทำให้ ถ้ามีฝนตกในพื้นที่นะครับที่ค่อนข้างมากเนี่ยอาจจะทำให้ ปริมาณน้ำฝนเนี่ย ก็จะไหลลงลำน้ำได้ลำบากหรืออาจจะเทย้อนกลับไปในพื้นที่การเกษตรได้นะครับแต่อย่างไรก็ดีนะครับถ้าฝนหยุดตกนะครับพื้นที่ต่างๆมันก็จะไหลเข้าสู่ภาวะปกติอย่างเดิมครับ